สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร พรุ่งนี้แล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนกันแล้ววันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยค่ะที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณถนนกาญจนาภิเษกโดยได้มีคนเดินทางมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมรวมทั้งถวายฟักทองไหว้ปู่ฤาษีพรหมเมธนอกจากนี้ก็ยังได้เข้าร่วมพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นถวายข้าวสารยกพ่อแก่ประพรมน้ำมนต์อาบน้ำมนต์หมื่นวัดโดยมีอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณเป็นผู้ทำพิธีซึ่งนักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วยเพื่อนำไปเสี่ยงโชคซึ่งเลขที่ปรากฏคือ 1 2 3 4 5 6 เวียนการจับคู่อยู่เรียกว่าเทวบันดาลอย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ